คำไวยพจน์เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่นำมาออกข้อสอบก็จะพบว่าออกทั้งระดับประถมม.ต้นม.ปลาย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโจทย์ฮิตติดดาว รายการที่พี่ยูจะช่วยวิเคราะห์เนื้อหาขาประจำที่มักนำมาออกข้อสอบวิชาภาษาไทยในสนามสำคัญต่างๆจนกลายเป็นโจทย์ฮิตที่จะต้องติดดาวให้ EP นี้ขอนำเสนอดาวที่ยังคงเปล่งแสงร้อนแรงและเจิดจรัสอยู่ในจักรวาลข้อสอบภาษาไทยนั่นก็คือเรื่องคำไวยพจน์ คำไวยพจน์นะคะหรือคำพ้องความหมายจัดอยู่ในประเภทของคำพ้องชนิดหนึ่งด้วยแต่ไปพ้องที่ความหมายหรือมีความหมายเหมือนใกล้เคียงกันนั่นเองทีนี้เรื่องนี้นะคะคำไวยพจน์เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่นำมาออกข้อสอบในระดับต่างๆนะคะของข้อสอบวิชาภาษาไทยถามว่าออกระดับไหนบ้างตอบเลยถ้าดูจากดาวที่วิวติดมาให้ในแต่ละสนามของแต่ละระดับก็จะพบว่าออกทั้งระดับประถมม.ต้นม.ปลายพูดง่ายๆคือออกทุกระดับนั่นเองแต่ถามว่าจะไปอยู่ในสนามย่อยๆของแต่ระดับอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะไปดูกันที่ระดับประถมกันก่อนประถมออกโอเน็ตป.6 นะคะสอบเข้าม.1 โรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงนะพี่แอบกระซิบนิดนึงตอนนี้พี่อยู่เปิดคอร์สติวเข้มและตะลุยโจทย์ป.6 สอบเข้าม.1 เลยเนาะโฆษณานิดนึงถัดไปค่ะระดับชั้นม.ต้นม.ต้นนะคะออกเพชรยอดมงกุฎม.ต้นสอบเข้าม.4 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาก็มานะคะเรื่องคำไวยพจน์โอเน็ตระดับชั้นม.3 เราไปดูกันที่นะคะม.ปลายบ้างม.ปลายนะคะออกข้อสอบนะคะสนามเพชรยอดมงกุฎม.ปลายนะสอบแข่งขันวัดความรู้ทักษะภาษาไทยระดับประเทศข้อสอบโอเน็ตม.6 ค่ะและนะคะสุดท้ายเลยก็คือวิชาสามัญตรงนี้เนี่ยน้องจะเห็นว่าพี่ไม่ได้ติดดาวให้ก็แปลว่าไม่เคยนำมาออกข้อสอบในสนามวิชาสามัญที่ผ่านมาโอเคและนี่คือการติดดาวโจทย์ให้ในแต่ละสนามที่อยู่ในแต่ละระดับคำไวยพจน์มาทุกระดับเลยจ้า ติดดาวโจทย์ติดดาวโจทย์เป็นช่วงที่พี่ยูจะนะคะเก็งข้อสอบแล้วก็ลองเอามาให้น้องประลองฝึกทำดูแล้วก็หาดูว่าตัวเลือกที่ถูกต้องเป็นข้อไหนใครที่นะคะติดตามรายการนี้เสมอๆก็จะรู้ว่าโจทย์ที่พี่ยูติดดาวมาให้ในช่วงท้ายของรายการเป็นโจทย์ที่พี่ยูเก็งมาให้ใหม่ทั้งหมดแต่ยังคงมีกลิ่นอายของข้อสอบเก่าในสนามต่างๆระดับต่างๆโอเค เรามาดูกันโจทย์ถามว่าอะไรนะอย่าลืมนะทดโจทย์ทุกครั้งเวลาทำข้อสอบคำที่ขีดเส้นใต้ในคำประพันธ์ข้อใดมีความหมายต่างจากข้ออื่น ค่อยๆค่ะ โจทย์บอกว่ามีความหมายโอเค แต่จะต้องทำไมนะต่างจากข้ออื่น ดูเฉพาะคำที่ขีดเส้นใต้เท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ดูคำอื่นเลยบางทีมันก็จะต้องอาศัยบริบทนะคะความหมายของคำอื่นๆ ช่วยเดาศัพท์กรณีที่เป็นศัพท์ยากมากๆ จริงไหมจริง โอเค ดูกันที่ช้อยข้อที่1นะคะ ตัวเราจะตามมฤคมาศไปในหิมวาทคีรีศรีขีดเส้นใต้คำว่า หิมวาทความจริงแล้วหิมวาทเนี่ยก็คือหิมะกับอาวาสก็หมายถึงที่อยู่ที่มีหิมะก็คือที่อยู่ที่หนาวเย็นนั่นเอง โดยทั่วไปก็น่าจะหมายถึงป่าหิมพานต์แต่นอกจากหิมวาทจะแปลว่าป่าหิมพานต์แล้วนะคะ หิมวาทยังแปลว่าป่าทั่วๆไปก็ได้ด้วยไม่จำเพาะเจาะจงต้องเป็นป่าหิมพานต์เท่านั้นงั้นพี่ยูขอจดความหมายไปเลยว่าหิมวาทนะคะมีทั้งความหมายที่แปลว่าป่าหิมพานต์นะคะป่าหิมพานต์ป่าที่ทำไมอ่ะอ๋ออากาศหนาวเย็นหิมะนั่นเองนะคะหรือมีความหมายว่าป่าทั่วๆไปก็ได้พี่ยูเขียนคำว่าป่าเฉยๆโอเคอ่ะตรงนี้จบนี่คือคำที่ขีดเส้นใต้ขออนุญาตป้ายอีกหนึ่งครั้งจะได้เห็นชัดๆนะคะหิมวาทแปลว่าป่าหิมพานต์หรือป่าเฉยๆคำอื่นนะคะถ้าจะให้แปลก็ได้อย่างเช่นตัวเราจะตามมฤคมาศคำว่ามฤคะมฤคีมฤคานะคะมฤคะมฤคีมฤคาตรงนี้แปลว่ากวาง นะแปลว่ากวางส่วนคำว่ามาดมอม้าสระอาสอสาลาเป็นตัวสะกดมาดคำนี้เป็นคำยืมที่มาจากภาษาเขมรนะคะยืมมาจากภาษาเขมรแปลว่าทอง นะคะมฤคมาศจึงน่าจะหมายถึงกวางทองนั่นเองโอเคทีนี้อีกคำหนึ่งที่ควรจะต้องแปลก็คือคำว่าคีรีนะในวรรคหลังคีรีที่วิวขีดเส้นใต้สีม่วงตรงนี้นะคีรีตรงนี้นะคะแปลว่าภูเขาค่ะ แปลว่าภูเขานะคะระวังไว้เผื่อออกข้อสอบปีของเรานะคีรีแปลว่าภูเขาขีดเส้นใต้ไว้แล้วนะหิมวาทแปลว่าป่าหิมพานต์หรือป่าทั่วๆไปช้อยข้อที่2ค่ะเขาบอกว่าระยะทางกลางไพรยังไกลครันแรมอรันทุเรศสังเกตมาเราก็จะเห็นคำที่ขีดเส้นใต้พี่อูขอไปให้เด่นก็คือคำว่าอรันนะคะอรันหรืออารันอรันหรืออารันพี่ขอใส่ข้างล่างนะออ่างสระอารอเรือไม่หันอากาศยอหญิงออ่างสระอารอเรือไม่หันอากาศยอหญิงคืออรันหรืออารันคำนี้มีความหมายแปลว่าอะไรคะ แปลว่าป่านะคะแปลว่าป่าเพราะฉะนั้นช้อย1กับช้อย2ขีดเส้นใต้หิมวาทกับอารันอันนี้ก็มีความหมายทำไมกัน เหมือนกันหรือใกล้เคียงกันเห็นไหมแปลว่าป่า แปลว่าป่า งั้นพี่ยูขอตัด choice 1ตัด choice 2เลยนะคะ ตัด choice 1 choice 2เพราะโจทย์บอกว่าข้อใดมีคำนะคะ ที่มีความหมายต่างจากข้ออื่นดูเฉพาะคำที่ขีดเส้นใต้ แปลคำศัพท์คำอื่น ๆ ที่ควรจะต้องรู้อย่างเช่นคำว่าไพร น้องคะดู choice ข้อที่ 2 เร็วคำว่าไพรไม้มาลายพอพานรอเรือคำนี้ไม่ใช่คำไทยนะคะ ยืมมาจากภาษาเขมรขอไข่จุดค่ะ ยืมมาจากภาษาเขมรคำนี้แปลว่าป่า เช่นเดียวกัน แปลว่าป่านะ แต่ว่าข้อสอบเขาไม่ได้ขีดเส้นใต้มาให้เนาะโอเค ไปดูต่อ choice ข้อที่ 3 ลองอ่านออกเสียงพึมพำเบาๆ ตามพี่ยูเร็ววรรคหน้า 1 2 3จตุบาท คลาดคลาพนาดร ฝูงกุญชร เข้าชัด ระบัดพง ขีดเส้นใต้ที่คำว่าพนาดรนะคะพนาดรหรือวนาดรที่อยู่ป้ายสีฟ้านะคะตามที่โจทย์เขาขีดเส้นใต้มาให้พนาดรหรือวนาดร เปลี่ยนพอพานเป็นวอแหวนนะคะคำนี้ก็มีความหมายแปลว่าป่า เช่นเดียวกัน แปลว่าป่า ถ้ามีความหมายแปลว่าป่า ก็เหมือนกันกับ choice 1 choice 2เราก็ต้องตัด choice 3ออกไปด้วยนะคะ ทีนี้มาแปลคำศัพท์คำอื่น ๆ อย่างเช่นคำว่าจตุบาทจตุแปลว่าเท่าไหร่คะจตุจตุแปลว่า4บาทคือเท้าจตุบาทจึงหมายถึงสัตว์สี่เท้านะคะจตุบาทคือสัตว์สี่เท้า สัตว์สี่เท้า เช่นอะไรอย่าง ตัวอะไรบ้างเร็ว เสือสิงห์กระทิงแรดเนี่ยได้หมดนะคะเอายีราฟม้าลายฮิปโปเนี่ยสัตว์สี่เท้า ถ้าสัตว์สองเท้าเจอในวรรณคดีเขาก็จะเรียกว่าทวีบาทหรือทวีบทนะคะทวีบาททวีบทสัตว์สองเท้าจตุบาทจตุบท สัตว์สี่เท้า ถัดมาค่ะในวรรคหลังนะคะฝูงกุญชรเข้าชัดระบัดพง เราจะไปเจอคำว่ากุญชรนะกุญชร ใครติดตาม TikTok ของ We by the Brain TikTok ของ We by the Brain มีคลิปหนึ่งพี่ยูพูดถึงคำไวยพจน์ที่แปลว่าช้าง หนึ่งในนั้นมีคำว่ากุญชรด้วยนะคะกุญชรแปลว่าช้างนะคะกุญชร แปลว่าช้าง ไม่ใช่กุนเชียงค่ะ อันนั้นคุณแม่ทอดให้น้องกินตอนเช้าๆก่อนไปโรงเรียน ต่อไปคำว่าพงนะคะคำว่าพงคำสุดท้ายในวรรคหลัง พงในตรงนี้ก็แปลว่า ป่า เช่นเดียวกันนะคะโอเค ต่อไปดู choice ข้อที่ 4 ค่ะ choice ข้อที่ 4 บอกว่าอะไรวรรคหน้า แล้วเพ่นโผนเหาะไล่ไปรอนรานกำลังหารจะให้ทันซึ่งไพรี ขีดเส้นใต้มาให้ที่วรรคข้างหลังคำสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือคำว่าไพรี แน่นอนค่ะคำนี้นะคะพี่ยู คิดเอาไว้ในใจแล้วว่าจะต้องมีคนโดนข้อสอบแกงแน่นอนนะคะโดนตกข้อดีแน่นอนเนื่องจากว่าหลายคนค่ะเข้าใจผิดคิดว่าไพรีมีความหมายแปลว่าป่าหลายคนจึงตัดช้อยข้อที่4ออกไปแล้วด้วยความจริงแล้วนะคะคำว่าไพรีไม่ได้แปลว่าป่าแต่ไพรีมีความหมายแปลว่าศัตรูค่ะ แปลว่าศัตรูนะไพรีไม่ได้แปลว่าป่านะคะไม่เท่ากับป่าค่ะ ไม่เท่ากับคำว่าป่าเพราะฉะนั้นถ้าติวกับพี่ยูไปแล้วแล้วถ้าก็สอบออกนะคะห้ามโดนแกงนะคะไพรีแปลว่าศัตรูไม่ได้แปลว่าป่าเพราะฉะนั้นเราตอบเลยช้อยข้อที่4ค่ะ ไพรีแปลว่าศัตรูนะคะถัดไปช้อยข้อที่5เจ้าปักเป็นป่าพนาเวศขอบเขตเขาคลุ้มชะอุ่มเขียวโจทย์ขีดเส้นใต้มานะคะก็คือคำว่าพนาเวศน้องคงจะเห็นมีคำว่าพนานำหน้าใช่ไหมใช่พนาวันพนาเวศนะคะพนาดอนนี่ก็แปลว่าป่าอีกเช่นเดียวกันขีดเส้นใต้มาให้มีความหมายเหมือนกันคือช้อย1ช้อย2ช้อย3และช้อย5นะคะความจริงยังมีคำศัพท์ที่มีความหมายแปลว่าป่าอีกหลายคำมากเลยนะคะใครที่เคยติดตามพี่ยูก็จะเคยเห็นแผ่นพับนี้ชื่อว่าสำนวนไทยและไวยพจน์นะคะอันนี้เป็นแผ่นพับที่รวบรวมคำไวยพจน์หรือสำนวนที่มีความหมายเหมือนกัน <laughs> มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเอาไว้เป็นสำรับสำรับเป็นชุดๆนั่นเองโอเคนะคะอย่าลืมติดตามนะคะแผ่นพับสำนวนไทยและไวยพจน์และนี่คือตัวอย่างติดดาวโจทย์นะคะเรื่องคำพ้องความหมายคำที่มีความหมายเหมือนหรือเรียกว่าไวยพจน์นั่นเอง
คอร์สภาษาไทยม.ต้นรวมทุกบท สรุปเนื้อหาภาษาไทยม.ต้นแบบเข้มข้น จัดเต็มแบบฝึกหัดและแนวข้อสอบกว่า 300 ข้อ เน้นย้ำจุดสำคัญ หลักการใช้ภาษาและแนวการวิเคราะห์วรรณคดี เพิ่มความแม่นยำด้วยเทคนิค Harmonic Memo สรุปจำเป็นทำนอง สนุกท่องเป็นจังหวะ สมัครเลยที่ webythebrain.com และที่วีทุกสาขา